ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความท้าทายในยุคปัจจุบัน หลายชีวิตต่างโหยหาความสงบภายใน ความหมายอันลึกซึ้ง และความเบิกบานที่แท้จริง ท่ามกลางกระแสแห่งข้อมูล การแข่งขัน และความคาดหวังที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน หลายครั้งเราอาจรู้สึกว่าตนเองถูกฉุดกระชากให้วิ่งตาม โดยไม่ทันได้หยุดพักเพื่อพิจารณาถึงสิ่งสำคัญที่แท้จริงในชีวิต พุทธธรรมอันเก่าแก่ แต่ยังคงร่วมสมัยอย่างยิ่ง จึงเป็นเสมือนเข็มทิศนำทางที่ประทานไว้ เพื่อช่วยให้เราค้นพบขุมทรัพย์แห่งความสงบสุขนั้นได้ แม้จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เร่งรีบเพียงใดก็ตาม หัวใจสำคัญของพุทธธรรมที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมในชีวิตยุคใหม่นี้ มีรากฐานอยู่ที่หลักธรรมอันเป็นแกนกลางหลายประการ ซึ่งเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก เริ่มต้นจากหลักแห่งสติ อันเป็นรากฐานของรับรู้ปัจจุบันขณะ ตามมาด้วยสมาธิอันนำมาซึ่งความตั้งมั่นแห่งจิต และปัญญาอันเกิดจากการพิจารณาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง พร้อมกันนี้ยังมีหลักธรรมแห่งเมตตา อันเป็นความปรารถนาดีต่อทุกสรรพสิ่ง และสันโดษ อันเป็นความพอใจในสิ่งที่ตนมี ซึ่งล้วนเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างสมดุล ค้นพบความหมาย และเข้าถึงความเบิกบานในชีวิตได้อย่างแท้จริง หลักธรรมพื้นฐานที่สำคัญประการแรก ซึ่งเป็นเสมือนประตูบานแรกสู่การค้นพบความสงบในโลกที่เร่งรีบคือ สติ สตินั้นมีความหมายถึงความระลึกได้ ความตื่นตัวอยู่เสมอ หรือการรับรู้ในปัจจุบันขณะอย่างไม่หลงลืม ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เลื่อนลอย สตินั้นไม่ใช่เพียงการจดจำได้ แต่เป็นการระลึกรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวเรา และรอบตัวเราในขณะนี้และเดี๋ยวนี้ โดยไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่ง ไม่เข้าไปแทรกแซง ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้นและผ่านไปตามธรรมชาติ ความสำคัญของสตินั้น พระพุทธองค์ทรงย้ำเน้นไว้หลายครั้ง ว่าเป็นเสมือนดวงประทีปส่องทางให้แก่ชีวิต หากปราศจากสติ จิตใจย่อมตกอยู่ในความมืดบอด ถูกกิเลสและอารมณ์ต่างๆ ครอบงำได้โดยง่าย สตินี้มีที่มาจากการสังเกตและการฝึกฝนจิตอย่างต่อเนื่องในแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ และทรงสั่งสอน ซึ่งก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่อันได้แก่ การมีสติในการพิจารณากาย เวทนา จิต และธรรม การฝึกสติในสมัยพุทธกาลนั้นเริ่มต้นจากการเฝ้าดูลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่อง เป็นฐานแห่งการตั้งมั่นของจิต ก่อนที่จะขยายขอบเขตไปทางการรับรู้ในอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง การนอน การกิน การดื่ม การพูด การคิด การรู้สึก ไปจนถึงการรับรู้ทุกขณะจิตที่เปลี่ยนไป ซึ่งเป็นแนวทางที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง และยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาคือหลักธรรมแห่งสมาธิ ซึ่งมักจะมาคู่กับสติ และมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด หากปราศจากสติ สมาธิก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคง สมาธินั้นมีความหมายถึงความตั้งมั่นแห่งจิต การที่จิตรวมอยู่กับอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก สมาธิเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่รวมแสงผ่านเลนส์แว่นขยายให้กลายเป็นจุดเดียวที่สามารถเผาไหม้ได้ เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งเดียว มีความแน่วแน่และมั่นคงแล้ว ย่อมเกิดความสงบ ความผ่องใส และความสบายใจอย่างยิ่ง สมาธินั้นมีหลายระดับ ตั้งแต่สมาธิเบื้องต้นที่จิตพอจะตั้งมั่นได้ชั่วคราว ไปจนถึงสมาธิระดับสูง ที่จิตเข้าถึงความสงบอย่างลึกซึ้งและยาวนาน ความสงบที่ได้จากสมาธินั้นไม่ใช่เพียงความรู้สึกสบายทางกาย แต่เป็นความสงบจากภายใน เป็นความว่างที่เกิดจากการปล่อยวางอารมณ์ และสิ่งรบกวนทั้งหลาย สมาธินี้มีที่มาจากการฝึกฝนจิตให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ บทสวดมนต์ หรือภาพนิมิตบางอย่าง การฝึกสมาธินี้มีจุดประสงค์เพื่อลดทอนความฟุ้งซ่านของจิต ปล่อยวางความกังวล และเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา ซึ่งเป็นหลักธรรมประการถัดไป ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพธรรมดาของสิ่งทั้งหลาย ปัญญาไม่ใช่แค่ความรู้จากการท่องจำหรือความรู้จากการคิดวิเคราะห์ แต่เป็นความรู้ที่เกิดจากการหยั่งเห็นด้วยใจที่สงบและตั้งมั่น มองทะลุเข้าไปในแก่นแท้ของสรรพสิ่ง ปัญญาจะช่วยให้เราเข้าใจถึงกฎแห่งไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นแจ้งในไตรลักษณ์แล้ว ย่อมเกิดความเข้าใจว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมชาติ ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ปัญญาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราปล่อยวางความยึดติด ถอนความเห็นผิด และหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด ที่มาของปัญญานั้นเกิดจากการฟัง การคิดพิจารณา และการลงมือปฏิบัติ สุตตะ การฟัง เป็นการรับข้อมูลและความรู้จากครูบาอาจารย์หรือตำรา จินตะ การคิด เป็นการนำความรู้ที่ได้มาคิดวิเคราะห์พิจารณาด้วยเหตุผล ภาวนา การปฏิบัติ
เป็นการนำความรู้ที่ได้มาลงมือปฏิบัติจริงด้วยสติและสมาธิ จนเกิดเป็นความเข้าใจถ่องแท้ภายในใจ ดังนั้นสติ สมาธิ และปัญญา จึงเป็นกระบวนการแห่งการเรียนรู้และการฝึกฝนจิตที่เชื่อมโยงกันเป็นลำดับขั้น เมื่อสติเข้มแข็ง ย่อมนำไปสู่สมาธิที่มั่นคง และเมื่อจิตมีความตั้งมั่นในสมาธิแล้ว ย่อมเปิดโอกาสให้ปัญญาได้เบ่งบาน และนำทางชีวิตไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน นอกจากสติ สมาธิ ปัญญาแล้ว หลักธรรมสำคัญอีกประการหนึ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจให้งดงาม และเบิกบานได้คือ เมตตา เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี ความเป็นมิตรต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เมตตาไม่ได้หมายถึงความรักแบบหนุ่มสาว หรือความรักที่หวังผลตอบแทน แต่เป็นความปรารถนาดีที่แผ่ขยายออกไปอย่างไร้ขีดจำกัด ขอให้ทุกชีวิตมีความสุข พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เมตตานั้นมีที่มาจากความเข้าใจในความเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายของสรรพสัตว์ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนต่างก็ต้องการความสุข และพ้นจากความทุกข์เช่นเดียวกับเรา ความเมตตาจึงก่อกำเนิดขึ้นมา เมตตาเป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจให้ชุ่มฉ่ำ บรรเทาความร้อนรุ่มของโทสะ และลดทอนความเห็นแก่ตัวลงได้ การเจริญเมตตาภาวนานั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำเพื่อให้จิตใจมีความอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติสุข สุดท้ายคือหลักธรรมแห่งสันโดษ ซึ่งมีความหมายถึงความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ยินดีในสิ่งที่ตนได้มา ตามควรแก่อัตภาพและความเหมาะสม สันโดษไม่ใช่การไม่อยากได้ ไม่แสวงหา หรือหยุดพัฒนาตนเอง แต่เป็นการพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่แล้ว ไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ดิ้นรนเกินความจำเป็น และไม่ปล่อยให้ความอยากได้อยากมีครอบงำจิตใจจนเกิดความทุกข์ สันโดษทำให้จิตใจมีความสงบ มีอิสระจากพันธนาการของความอยากได้ไม่สิ้นสุด และทำให้เราสามารถชื่นชมยินดีกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตได้อย่างแท้จริง ที่มาของสันโดษนั้นเกิดจากการพิจารณาเห็นว่า การดิ้นรนแสวงหาที่ไม่สิ้นสุดนั้นนำมาซึ่งความทุกข์และความไม่พอใจ สันโดษจึงเป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยให้ชีวิตมีความสุขได้ในทุกสภาวะ ไม่ว่ามากหรือน้อย มีหรือไม่มี การประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในโลกที่เร่งรีบนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความตั้งใจและความสม่ำเสมอ เริ่มต้นด้วยการฝึกสติในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำสติมาใช้ในการทำงาน เช่น ขณะกำลังพิมพ์งาน ประชุม หรือตอบอีเมล ให้เราตระหนักรู้ถึงการเคลื่อนไหวของนิ้วมือ ความรู้สึกของร่างกายขณะนั่งอยู่ หรือแม้กระทั่งความคิดที่เกิดขึ้นในใจ แทนที่จะปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปกับความกังวลในอดีต หรือความคาดหวังในอนาคต ให้เรากลับมาอยู่กับงานที่ทำตรงหน้าอย่างเต็มที่ การเดินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การกินอาหาร การดื่มน้ำ หรือแม้แต่การหายใจเข้าออก ก็สามารถเป็นการฝึกสติได้ทั้งสิ้น เพียงแค่เราตระหนักรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นขณะเคี้ยวอาหาร รสชาติ กลิ่น หรือการรับรู้ถึงลมหายใจเข้าและออกอย่างต่อเนื่อง เมื่อสติได้รับการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จิตใจจะเริ่มมีความตั้งมั่นขึ้น ความฟุ้งซ่านลดน้อยลง ความสามารถในการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นตามมาเอง เมื่อสติเริ่มแข็งแรงขึ้น เราก็สามารถนำสมาธิมาประยุกต์ใช้ได้ โดยการจัดสรรเวลาเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ประมาณ 5-10 นาที เพื่อฝึกนั่งสมาธิอย่างเป็นทางการ อาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่ก่อนเริ่มวัน หรือช่วงก่อนเข้านอน เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อนและรวมตัวกันอย่างสงบ การนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่ตั้งใจที่จะนั่งอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง เมื่อจิตฟุ้งซ่านก็ให้ค่อยๆ ดึงกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องรู้สึกผิดหรือกังวล การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจมีความเข้มแข็งและสงบมากขึ้น ทำให้เราสามารถเผชิญกับความเครียด และความกดดันในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อจิตใจมีความสงบจากสมาธิแล้ว ปัญญาก็จะเริ่มเบ่งบาน เราจะสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆ ได้อย่างชัดเจนขึ้น เข้าใจถึงเหตุปัจจัยของปัญหา และสามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างมีสติและเหตุผล แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์หรือความเคยชินเดิมๆ การนำปัญญามาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นหมายถึงการพิจารณาสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง มองโลกตามที่มันเป็น ไม่ปรุงแต่งไม่หลงยึดติด เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ให้เราพิจารณาว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร มีสาเหตุจากอะไร และมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง โดยไม่หลงไปกับอารมณ์ความรู้สึกที่มากับปัญหา เมื่อต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ ให้เราพิจารณาว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เป็นอนิจจัง ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน ไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกิดความทุกข์
การเข้าใจในไตรลักษณ์จะช่วยให้เราปล่อยวางความยึดติด และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเบาสบายและมีความสุข หลักธรรมเรื่องเมตตาก็สามารถนำมาใช้ได้ง่ายๆ ด้วยการเริ่มต้นจากตนเอง โดยการปรารถนาดีต่อตนเองอย่างแท้จริง ขอให้เรามีความสุข พ้นจากความทุกข์ มีความรักและเมตตาต่อตนเอง ไม่ตำหนิติเตียนตนเองจนเกินไป เมื่อจิตใจเราเต็มไปด้วยเมตตาต่อตนเองแล้ว เมตตาก็จะแผ่ขยายออกไปสู่ผู้อื่นได้โดยอัตโนมัติ เราสามารถฝึกแผ่เมตตาให้กับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ไปจนถึงผู้คนที่เราไม่รู้จัก หรือแม้กระทั่งผู้ที่เราไม่ชอบใจ การแผ่เมตตาจะช่วยลดความขัดแย้ง ความโกรธ และความอคติในจิตใจ ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและสร้างสรรค์ ส่วนสันโดษนั้นสามารถฝึกฝนได้โดยการพิจารณาว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่เป็นความพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว การลดความต้องการที่ไม่จำเป็นลง การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นในเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง หรือสถานะทางสังคม การชื่นชมยินดีกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว เช่น การได้เห็นดอกไม้บาน การได้ยินเสียงนกร้อง หรือการได้ดื่มน้ำสะอาดเย็นๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความสุขที่หาได้ง่าย และไม่ต้องลงทุนลงแรงมากมาย การฝึกสันโดษจะช่วยให้เรามีอิสระจากพันธนาการของวัตถุ และค่านิยมทางสังคม ทำให้จิตใจมีความสงบและเป็นสุขอย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงเรื่องราวของคนคนหนึ่งในยุคปัจจุบัน นามว่าคุณอรุณี เธอเป็นผู้บริหารระดับกลางในบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เธอต้องรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่หลายโครงการ ต้องประชุมหลายครั้งต่อวัน ต้องตอบอีเมลจำนวนมาก และต้องคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลา ความเครียดและความอ่อนล้าสะสมทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตขาดความสุขและความหมาย แม้ภายนอกจะดูประสบความสำเร็จก็ตาม คุณอรุณีมักจะรู้สึกกังวลกับงานที่ยังไม่เสร็จ ฟุ้งซ่านกับปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และมักจะคิดเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อนร่วมงานคนอื่น ๆ ที่ดูเหมือนจะก้าวหน้ากว่าเสมอ คืนแล้วคืนเล่าเธอนอนไม่หลับเต็มที่ ความคิดฟุ้งซ่านวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณอรุณีได้มีโอกาสเข้าร่วมเวิร์กช็อปการเจริญสติภาวนาสั้น ๆ ที่จัดขึ้นโดยเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ในช่วงแรกเธอยังรู้สึกกระสับกระส่ายและไม่เข้าใจนักว่า การนั่งนิ่ง ๆ เฝ้าดูลมหายใจจะช่วยอะไรได้ แต่ด้วยความตั้งใจที่จะหาทางออกให้กับชีวิตที่วุ่นวาย เธอก็ได้ลองปฏิบัติตามคำแนะนำของวิทยากร เธอเริ่มต้นจากการฝึกสติง่ายๆในชีวิตประจำวัน ทุกเช้าเธอเริ่มจากการตระหนักรู้ถึงการดื่มกาแฟอย่างช้าๆ รับรู้ถึงกลิ่น รสชาติ และความอุ่นของแก้วกาแฟในมือ แทนที่จะรีบดื่มหมดแล้วก้มหน้าก้มตาเช็คอีเมลทันที เมื่อเดินจากบ้านไปสถานีรถไฟฟ้า เธอก็ฝึกเดินอย่างมีสติ รับรู้ถึงการยกเท้า ก้าวเท้า และวางเท้าลง ไม่ได้ปล่อยให้ความคิดวิ่งวุ่นไปตามเรื่องราวต่างๆ ในหัวเหมือนเคย เพียงไม่กี่สัปดาห์คุณอรุณีก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เธอรู้สึกสงบขึ้นเล็กน้อยในขณะที่ทำงาน ความฟุ้งซ่านลดลงทำให้เธอสามารถจดจ่อกับงานที่ทำได้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เธอเริ่มจัดสรรเวลา 10 นาทีในทุกช่วงพักกลางวัน เพื่อออกไปนั่งเงียบๆในสวนเล็กๆใกล้ที่ทำงาน ฝึกหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ และตระหนักรู้ถึงเสียงรอบข้าง กลิ่นดอกไม้ และสัมผัสของลมที่พัดมา สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อจิตใจของเธอเริ่มมีความตั้งมั่นมากขึ้นจากการฝึกสติและสมาธิ คุณอรุณีก็เริ่มมองเห็นปัญหาต่างๆในที่ทำงานด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป แทนที่จะมองเป็นความท้าทายที่น่ากังวล เธอเริ่มมองเห็นว่าทุกปัญหาล้วนมีสาเหตุ และทุกปัญหาก็มีทางออก เธอเริ่มแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติและปัญญามากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์หรือความหงุดหงิดเหมือนเมื่อก่อน วันหนึ่งมีโปรเจกต์สำคัญที่ดูเหมือนจะล้มเหลว ทีมงานทุกคนต่างตื่นตระหนกและโทษกันไปมา แต่คุณอรุณีกลับสามารถรวบรวมสติและใจเย็น เธอใช้ปัญญาพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบด้าน มองเห็นถึงต้นตอของปัญหาอย่างถ่องแท้ และสามารถเสนอทางออกที่เป็นไปได้ให้กับทีม ทำให้โปรเจกต์นั้นกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องได้ในที่สุด เพื่อนร่วมงานประหลาดใจในการเปลี่ยนแปลงของเธอ เธอไม่ได้เพียงแค่ทำงานได้ดีขึ้น แต่ยังดูมีความสุขและใจเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด คุณอรุณีเริ่มสื่อแผ่เมตตาให้กับเพื่อนร่วมงานที่เคยมีปัญหาด้วย และเธอพบว่าความสัมพันธ์กับทุกคนก็ดีขึ้นตามลำดับ เพราะเธอไม่ได้มองพวกเขาด้วยสายตาของความขัดแย้งอีกต่อไป แต่ด้วยความปรารถนาดีที่อยากให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุด เธอได้เรียนรู้ที่จะฝึกสันโดษ เธอไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาตนเอง
แต่เธอไม่ได้รู้สึกว่าต้องวิ่งไล่ตามความสำเร็จที่ไม่สิ้นสุดอีกต่อไป เธอพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ยินดีกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน และมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย คุณอรุณีพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง หน้าที่การงาน หรือทรัพย์สินเงินทอง แต่เกิดจากความสงบภายในที่เธอได้ค้นพบจากการปฏิบัติธรรม ชีวิตของเธอกลับมามีความหมายและเบิกบานอีกครั้งหนึ่ง แม้จะยังคงทำงานในโลกที่เร่งรีบ แต่จิตใจของเธอกลับมีความสงบและเข้มแข็งกว่าเดิมมาก ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อค้นพบความสงบในโลกที่เร่งรีบนั้น สามารถสรุปเป็นแนวทางที่ชัดเจน เพื่อให้เรานำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ขั้นแรก ให้เริ่มต้นด้วยการฝึกสติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง กำหนดลมหายใจเป็นจุดเริ่มต้นของการรับรู้ ฝึกตระหนักรู้ถึงการกระทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน การดื่ม การทำงาน หรือแม้แต่การหายใจเข้าออก ฝึกให้จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่เสมอ หากจิตใจฟุ้งซ่านก็ให้ดึงกลับมาอย่างนุ่มนวลโดยไม่ตำหนิตนเอง ทำความเข้าใจว่าการฟุ้งซ่านเป็นเรื่องปกติของจิตมนุษย์ และการฝึกสตินี่แหละ คือการสร้างความเข้มแข็งให้แก่จิต ขั้นที่ 2 จัดสรรเวลาเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ประมาณ 5-15 นาที เพื่อฝึกนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อให้จิตคุ้นชินกับการปฏิบัติ เลือกสถานที่ที่เงียบสงบ ไม่มีสิ่งรบกวน นั่งในท่าที่สบายและผ่อนคลาย กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์เดียวของการทำสมาธิ เมื่อจิตใจสงบลงแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงความผ่อนคลายทั้งทางกายและทางใจ ซึ่งเป็นพลังงานที่สำคัญในการเผชิญกับความท้าทายในแต่ละวัน
ขั้นที่ 3 ฝึกเจริญปัญญาด้วยการพิจารณาสิ่งต่างๆ รอบตัวตามความเป็นจริง มองเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เมื่อเกิดปัญหาให้ใช้เหตุผลและปัญญาในการแก้ไข ไม่ใช้อารมณ์ พิจารณาถึงสาเหตุและผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆ โดยใจที่สงบและเป็นกลาง การอ่านหนังสือธรรมะ การฟังธรรม หรือการสนทนาธรรมกับผู้รู้ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเสริมสร้างปัญญาให้แก่ตนเอง ขั้นที่ 4 หมั่นเจริญเมตตาภาวนา เริ่มต้นจากการปรารถนาดีต่อตนเองอย่างจริงใจ ขอให้ตนเองมีความสุข ปราศจากทุกภัยทั้งปวง แล้วค่อยๆ แผ่ขยายความเมตตานั้นออกไปสู่บุคคลใกล้ชิด ไปสู่เพื่อนร่วมงาน ไปสู่ผู้คนทั่วไป และไปสู่ทุกสรรพสัตว์ การเจริญเมตตาจะช่วยให้จิตใจอ่อนโยน ลดความโกรธ ความอิจฉาริษยา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ขั้นที่ 5 ฝึกฝนการเป็นผู้มีสันโดษ พึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ยินดีในสิ่งที่ตนได้มาอย่างเหมาะสม ไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ไม่แสวงหาความสุขจากการบริโภค หรือการมีทรัพย์สินเงินทองที่ไม่จำเป็นเกินตัว ชื่นชมยินดีกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน และค้นพบความสุขที่แท้จริง จากความพอเพียงและความสงบภายใน การเดินทางเพื่อค้นพบความสงบในโลกที่เร่งรีบนั้น ไม่ใช่การหลีกหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกอย่างมีสติ มีปัญญา และมีจิตใจที่เข้มแข็ง การนำหลักธรรมเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราสามารถสร้างสมดุลระหว่างชีวิตทางโลกและชีวิตทางธรรมได้ ทำให้จิตใจมีความสงบ มีความหมาย และเบิกบานอย่างยั่งยืน แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงมากมายเพียงใดก็ตาม ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความสงบ และเบิกบานในธรรมตลอดไป